สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้มาตลอดเกี่ยวกับมนุษย์ก็คือ นอกจากความรักแล้ว พวกเราถูกสร้างมาเพื่อให้เสพติดบางอย่างตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่ สิ่งนั้นไม่ใช่กาแฟหอมกลุ่นในตอนเช้า หรือชาเขียวรสนุ่มละมุนลิ้น ไม่ใช่สุราบุหรี่หรือยาเสพติดทั้งหลายที่ช่วยผ่อนคลายได้ชั่วครู่ และไม่ใช่กระทั่งความสำเร็จหรือเงินทองมหาศาลที่ช่วยบันดาลชีวิตที่สมปรารถนา สิ่งที่มนุษย์เสพติดก็คือเรื่องเล่าครับ มนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เสพติดเรื่องเล่า ดังนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่เล่าเรื่องได้เก่ง โอกาสทุกอย่างก็จะพุ่งมาหาคุณอย่างมากมาย โดยไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะครับ มีหลายท่านที่ชื่นชอบการพัฒนาตัวเอง น่าจะเคยผ่านหูผ่านตารายการปาฐกถาที่โด่งดัง และสร้างแรงบันดาลใจมากที่สุดของโลก อย่าง TED Talks ไม่มากก็น้อย ถ้าท่านใดยังไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองค้นหาใน YouTube หรือ Google ก็ได้ เพราะเราก็ใช้แพลตฟอร์มลิขสิทธิ์แบบนี้ในไทยมาหลายปีแล้วเหมือนกัน เรียกว่า TEDx เป็นคล้ายๆแฟรนไชส์ ผมจะเล่าเรื่อง TED พร้อมกับหนังสือเล่มนี้รวมๆกันไปเลยนะครับ หนังสือเล่มที่ผมกำลังจะเล่าก็คือ TED Talk โดยผู้เขียนคือคุณคริส แอนเดอร์สัน เป็นของสำนักพิมพ์ Open World ถามว่า TED คืออะไรใช่หมีหรือเปล่า ที่จริงตอนที่ผมได้ยินชื่อ TED ครั้งแรกๆเมื่อหลายปีก่อน ผมก็พานึกถึงเจ้าหมีน้อยเท็ดดี้ ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยแม้แต่น้อย TED ที่จริงเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร หรือ Non-Profit Organization เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โดยเป็นการประชุมประจำปีในแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ก่อตั้งและบริหารงานโดย ริชาร์ด ซอลเวอร์แมน ชายหนุ่มผู้เป็นสถาปนิกแต่มีบุคลิกที่ดึงดูดใจคนทั่วไป หัวข้อที่คุยกันนั้นครอบคลุมเนื้อหาเกี่ยวกับ ที อี ดี ซึ่ง T ตัวแรกก็คือ เทคโนโลยี E ตัวต่อมาคือ Entertainment หรือ Education และตัว D ตัวสุดท้ายก็คือ D Design ด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวของริชาร์ดและการนำเสนอที่น่าสนใจ ทำให้ค่าเฉลี่ยของผู้ร่วมประชุมอยู่ที่ราวๆ แปดร้อย คนโดยตลอด จุดเปลี่ยนของ TED ในปี สองพันสอง ริชาร์ดก็วางมือทำให้ผู้สนับสนุนไม่ค่อยมั่นใจ และเกรงว่าความนิยมของ TED จะค่อยๆถอยหลังลงคลอง ว่าที่ผู้บริหารคนใหม่ เลยจำต้องขึ้นไปยืนพูดบนเวทีของ TED เพื่อบอกเล่าวิสัยทัศน์ ให้ผู้สนับสนุนเกิดความเชื่อมั่น โดยใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น นั่นหมายความว่าการพูดของเขาจะส่งผลต่ออนาคตขององค์กรได้เลย ถ้าพูดไม่ดีพอเหล่าผู้สนับสนุนก็อาจไม่ให้เม็ดเงินอีกต่อไปก็ได้ ผู้บริหารคนนั้นเล่าให้ฟังภายหลังว่าตัวเองพูดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เมื่อพูดจบเขาก็ประหลาดใจที่มีผู้ชายคนหนึ่งยืนขึ้นปรบมือให้เป็นคนแรก ก่อนที่ทั้งห้องจะรวมยืนปรบมือกับเขา คนที่ยืนตบมือคนแรกคนนั้นก็คือเจฟ เบโซ เจ้าของ Amazon หรือ Amazon และบุรุษที่รวยที่สุดในโลก ส่วนผู้บริหารที่ขึ้นพูดบนเวทีวันนั้น ชื่อว่าคริส แอนเดอร์สัน คริส แอนเดอร์สัน คนเดียวกับที่เขียนหนังสือเล่มนี้นั่นแหละครับ ถามว่าแล้ว TED แตกต่างยังไง นิยามสั้นๆของ TED ก็คือ ความคิดที่คู่ควรแก่การเผยแพร่ หรือ ideas worth spreading หัวข้อที่จะขึ้นพูดไม่ค่อยจำกัดเหมือนตอนแรกๆแล้วนะครับ หากคุณมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจและไม่ใช่ประเด็นที่อ่อนไหว ก็สามารถนำเสนอแก่ทีมงานของ TED ที่มีคริสเป็นหัวหน้า เพื่อให้พิจารณาได้ทั้งนั้น อีกอย่างสิ่งที่เป็นข้อแนะนำกึ่งๆข้อบังคับก็คือ ทุกการพูดไม่ควรใช้เวลาเกิน สิบแปด นาที นั่นเพราะจากการศึกษาได้ค้นพบว่ามนุษย์มีสมาธิในเรื่องเรื่องหนึ่งเพียงพอต้องใช้เวลาประมาณเท่านี้ หากเป็นคนทั่วๆไปอาจพบว่า สิบแปด นาทีก็นานเอาเรื่องอยู่ แต่มันกลับไม่ง่ายสำหรับการพูดด้วยเวลาเพียงเท่านี้ในเนื้อหาที่อธิบายยาก อย่างการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน หรือแม้หลายคนที่เป็นนักพูดอยู่แล้ว ก็ยังไม่ง่ายที่จะย่อสิ่งที่ต้องการพูดออกมาได้ให้จบสวยและประทับใจ นอกจากเวลาที่แน่นอนดังกล่าว จะช่วยให้ผู้ฟังไม่หาวหลับไปซะก่อน ยังช่วยให้ทีมงาน TED บริหารเวลาได้ง่ายขึ้นอีกด้วย แต่ไม่ใช่ว่าจู่ๆ ใครคิดจะขึ้นไปพูดก็สามารถทำได้เลย ทุกคนต้องเสนอเรื่องที่จะพูดแก่ TED ซะก่อน เพื่อให้ทีมงานช่วยวางแผน ซ้อม นำเสนอ ปรับแต่งวิธีการพูดให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นมาตรฐานการนำเสนอของ TED จึงค่อนข้างสูง เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ฟังมากที่สุด หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไร มันเป็นการแนะนำวิธีการพูดในที่สาธารณะ วิธีการเล่าเรื่องให้ประทับใจ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและสร้างประสบการณ์ที่ดีแก่ผู้ฟัง โดยเป็นข้อสังเกตจากตัวจริงของผู้ที่สร้าง TED ให้มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ที่จริงผมเคยอ่านหนังสืออีกเล่มที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ TED เหมือนกันชื่อว่า Talk Like TED แต่เล่มนั้นอ่านไม่สนุกเท่าเล่มนี้หรอกนะครับ พื้นฐานของผู้ที่จะพูดให้น่าฟังมีอะไรบ้าง พึงระลึกไว้ว่าผู้พูดเปรียบเสมือนผู้นำทัวร์ที่มีวัตถุประสงค์ในการนำผู้ฟังให้ไปยังจุดหมายปลายทาง ในช่วงแรก ผู้พูดจะต้องอยู่ในจุดเดียวกับที่ผู้ฟังอยู่ ไม่เล่ากระโดดข้ามจุดที่ไม่ควรข้าม หรือเปลี่ยนทิศทางโดยไม่สามารถหาคำมาอธิบายได้ และผู้พูดต้องโฟกัสในสิ่งที่จะมอบให้แก่ผู้ฟัง ไม่ใช่สนใจแต่ภาพที่ดูดีของตัวเอง หรือเน้นพูดเพื่อให้ได้รับการชื่นชม หรือเสียงปรบมือ แบบนั้นผู้ฟังจะสัมผัสได้อย่างแน่นอน ที่จริงมีการพูดอยู่สี่แบบใน TED ที่ควรหลีกเลี่ยง อันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อย่อยๆ เพราะคิดว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจอยู่แล้ว หัวข้อสี่แบบที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือ พูดเพื่อขายของ พูดเรื่อยเปื่อย โม้เรื่ององค์กรตัวเอง และข้อสุดท้ายก็คือ พูดเพื่ออยากให้คนประทับใจ ต่อไปผมจะให้โครงสร้างของการพูดที่ทำตามได้ง่ายๆ โดยมีอยู่ทั้งหมด ห้า หัวข้อดังต่อไปนี้ ข้อแรกเกริ่นนำ ได้แก่การสร้างความเข้าใจให้ตรงกันว่าคุณจะครอบคลุมในเรื่องอะไรบ้าง ข้อที่สองคือบริบท มันเป็นการอธิบายว่าทำไมประเด็นที่คุณจะพูดถึงได้สำคัญ ข้อที่สามให้คุณพูดถึงแนวความคิดหรือเนื้อหาหลัก ข้อที่สี่คือแนวของการประยุกต์ใช้ โดยการนำข้อมูลที่ได้ไปใช้เพื่อช่วยผู้ฟังได้อย่างไร และข้อที่ห้าซึ่งเป็นโครงสร้างข้อสุดท้ายนั่นก็คือ บทสรุปคือปิดท้ายด้วยข้อคิดหรือข้อสังเกตที่ดีๆ หากใครมีเรื่องราวที่อยากจะเล่าหรือว่าอยากจะทำคลิปใน YouTube นะครับ ก็สามารถใช้โครงสร้างเหล่านี้ได้เช่นเดียวกัน และรายการสำคัญสำหรับตรวจสอบตัวเองในหัวข้อที่จะพูดมีดังต่อไปนี้ หัวข้อที่จะพูดเนี่ยเป็นหัวข้อที่ฉันหลงไหลหรือเปล่า มันสร้างแรงกระตุ้นให้สงสัยใคร่รู้ไหม ถ้าผู้ฟังได้ความรู้นี้ไป ชีวิตของเขาจะต่างจากเดิมหรือเปล่า การพูดของฉันคือของขวัญหรือการร้องขอ ข้อมูลนี้สดใหม่ หรือเขารู้กันทั่วอยู่แล้ว ฉันสามารถใช้เวลาที่จำกัดอธิบายพร้อมยกตัวอย่างได้ไหม ฉันรู้เรื่องนี้ดีพอและคุ้มค่ากับเวลาของผู้ฟังหรือเปล่า ฉันมีความน่าเชื่อถือพอที่จะพูดเรื่องเหล่านี้หรือไม่ คำสิบห้าคำที่สรุปปาฐกถาของฉันคืออะไร และคำสิบห้าคำจากข้อเมื่อสักครู่ มันเพียงพอให้ผู้ฟังสนใจเรื่องของฉันหรือเปล่า มีเครื่องมือหลักอยู่ห้าอย่างที่ผู้พูดนิยมใช้กัน นั่นก็คือ ข้อที่หนึ่ง การเชื่อมโยง ใช้วิธีการที่ทำให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อมโยงกับผู้พูด ให้รู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน เช่นการสบตาผู้ฟังสัก สองสาม คน ส่งยิ้ม ถามคำถาม เล่าเรื่องตลก หรือแสดงความประหม่านิดๆก็ยังได้ จะง่ายที่สุดถ้าเป็นการพูดในสถาบันหรือองค์กร เพราะเราสามารถมีเวลาเตรียมทำการบ้านเรียบร้อยแล้ว ข้อที่สอง การเล่าเรื่อง เน้นเพียงสี่อย่างก็คือ ผู้ฟังสามารถเข้าอกเข้าใจและมีอารมณ์ร่วมกับตัวละครในเรื่องที่เล่าด้วย หรือจะเป็นการสร้างความตึงเครียด สร้างสถานการณ์บางอย่าง อาจเป็นความอยากรู้อยากเห็น เหตุการณ์พลิกผัน หรือสภาวะที่เป็นอันตรายจริงๆ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการให้รายละเอียดที่พอเหมาะ หากน้อยเกินไป เรื่องเล่าจะไม่แจ่มชัด แต่ถ้ามากเกินไป เรื่องจะอืดและยืดยาด และข้อสุดท้ายให้คลี่คลายเรื่องราวให้น่าพึงพอใจ จะเล่าแบบตลก ซาบซึ้ง คลี่คลายให้เห็นความเป็นจริง หรือมีความหวังก็ยังได้ สำหรับเรื่องของการอธิบาย เราต้องเรียนรู้วิธีการอธิบาย ซึ่งการเขียนบทก็ช่วยได้สำหรับนักพูดส่วนใหญ่ การดำเนินเรื่องต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆมอบเชื้อเพลิงให้แก่ผู้ฟังให้อยากรู้ไปทีละนิดทีละหน่อย จากนั้นก็เชื่อมโยงเนื้อหาต่างๆ และต้องไม่ทึกทักเอาเองว่าผู้ฟังนั้นรู้เรื่องเหล่านั้นดีอยู่แล้ว หายนะจะเกิดขึ้นทันที หากผู้ฟังฟังไม่รู้เรื่อง และเลิกติดตามเรื่องที่คุณกำลังเล่า ส่วนเรื่องของการโน้มน้าวใจ คือการทำให้ผู้ฟังยอมรับว่า วิธีมองโลกของเขานั้นอาจจะไม่ถูกต้อง นั่นหมายถึงคุณต้องทุบทำลายบางส่วนที่ไม่ทำให้เกิดผลดี พร้อมสร้างสิ่งที่ดีกว่า เมื่อกระบวนการทุกอย่างเป็นไปด้วยดี สิ่งที่เล่าจะน่าตื่นเต้นต่อทั้งผู้พูดและผู้ฟังเลยล่ะครับ และสิ่งสุดท้ายก็คือการเปิดเผยสิ่งที่ยังไม่รู้ วิธีเผยในสิ่งที่ยังไม่รู้นี้เป็นคล้ายๆศิลปะเฉพาะของแต่ละบุคคล มีหลายวิธีและมีอยู่มากมาย แต่ที่ได้ผลมากๆวิธีหนึ่งก็คือการถ่ายโอนภาพหรือวิสัยทัศน์ที่มีอยู่ในสมองของคุณให้เข้าไปในสมองของผู้ฟัง เพื่อให้เกิดการเห็นภาพมุมเดียวกับคุณ ตัวอย่างที่ชัดเจนและอยากให้ลองไปชม ก็คือหนึ่งในสุนทรพจน์ของโลกจากมาร์ตินลูเทอร์คิงที่ชื่อว่า I have a dream นั่นแหละครับ โดยสรุปแล้ว การที่คนคนหนึ่งจะเป็นนักพูดในที่สาธารณะ หรือนักเล่าเรื่องที่ดีได้นั้น มีอยู่หลายปัจจัย เพราะคนเราไม่เหมือนกัน วิธีเตรียมการ วิธีการเล่าเรื่องจึงไม่เหมือนกันก็ได้ บางคนอาจต้องร่างบทพูดที่ดีที่สุด ซ้อมครั้งแล้วครั้งเล่า และพกการ์ดใบเล็กๆขึ้นเวที เพื่อไว้ดูในหัวข้อ แต่บางคนก็สามารถพูดได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาก บางคนชอบใช้สไลด์เยอะ บางคนใช้สไลด์น้อย บางคนชอบใช้การแสดง และบางคนก็แค่พูดเฉยๆ ส่วนใหญ่แล้วทุกคนที่ขึ้นมาพูดบนเวทีมีความตื่นเต้นมากๆทั้งนั้น เพราะพวกเขาส่วนใหญ่ไม่ใช่นักพูดมืออาชีพ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนเหมือนกันก็คือ พวกเขามีความรู้ พวกเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองรู้ และพวกเขากล้าที่จะนำเสนอแนวคิดความเชื่อของตัวเอง พวกเขามีความเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเองและกล้าที่จะเผยความเปราะบางให้แก่คนได้รับรู้ ตราบใดที่มนุษย์ทุกคนยังเสพติดเรื่องเล่า เราทุกคนปรารถนาให้ใครบางคนมาเล่าบางอย่างที่ทำให้ประหลาดใจ ตื่นเต้น ตลกขบขัน หรือซาบซึ้งตรึงใจ เรื่องเล่าที่โดนใจจะสร้างปรากฏการณ์บางอย่างให้เกิดขึ้นแก่สังคมได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็น TED Talk Podcast ต่างๆ หรือละครบุพเพสันนิวาสเมื่อก่อน หรืออาจจะเป็นฮาซันอาหารทะเลเมื่อก่อน หรืออาจจะเป็นพิมรี่พาย หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ เพลงอะไรก็ได้ ผมคิดเล่นๆว่า ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่เล่าเรื่องเป็น คุณจะมีเพื่อนมากมายที่อยากคบหากับคุณ และขอย้ำอีกครั้งว่า หากคุณเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่ง โอกาสทุกอย่างก็จะพุ่งเข้าหาคุณอย่างมากมาย โดยไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ ฝากกด subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับ แล้วก็กลับมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆได้ทุกวัน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีนะครับ